สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนทำอะไรง่ายๆกันค่ะ มีนาได้สูตรมาจากคนตุรกีนะคะ จะเป็นอาหารว่างหรืออาหารกลางวันดื่มคู่กับชากาแฟก็ได้ค่ะ ใครไม่มีแผ่นแป้งแบบมีนานะ ใช้แผ่นแป้งปอเปี๊ยะได้ค่ะ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ วันนี้จะทำสองไส้นะคะ ไส้มันฝรั่งกับไส้ชีส หอมซอยนะคะ หั่นเป็นเต๋าหรือหั่นเป็นอย่างนี้ก็ได้เนี่ย เป็นแว่นๆแบบเนี้ย แล้วแต่ texture ที่เราอยากได้นะคะ มีนาก็หั่นแค่นี้ มันฝรั่งมันเหลืออยู่หัวนึงไงคะ หัวก็หน่อยนึง มีนาก็เลยจะเอามาทำแบบนี้ ส่วนมันฝรั่งนะคะ เราจะใช้ที่ขูดชีสขูด แล้วแต่ว่าเราจะใช้ที่ขูดด้านใหญ่หรือด้านเล็กนะ แล้วแต่เราเลย มีนาใช้ด้านเล็กแล้วกัน มันจะได้สุกไวๆ เนี่ยค่ะ ขูดเราก็จะได้แบบนี้ ตัวนี้เป็นสูตรตุรกีนะคะ เผอิญมีนามีแขกตุรกี มีนาก็เลยต้องทำเป็นสูตรตุรกีนะ ใครอยากใส่ไส้อะไรใส่ค่ะ แต่ว่าขอให้ไส้แห้งๆนิดนึงเท่านั้นเอง จะใส่เป็นหมูสับไก่สับรวนอะไรก็แล้ว แต่ผัดตามที่เราชอบได้เลย เอากระทะนะคะ ตั้งไฟแล้วก็ใส่น้ำมันไปเล็กน้อยค่ะ มีนาจะเอาหัวหอมใส่ลงไปก่อน ผัดให้เขานิ่มนิดนึงก่อนค่ะ พอเขานิ่มสักหน่อยนึงแล้วนะคะ มีนาจะขอปรุงรสก่อนเลยเหมือนเดิมค่ะ มีนาจะปรุงรสแบบคนตุรกีกิน ก็จะมีพริกป่น พริกไทย เกลือ ใครจะใส่ผงยี่หร่าก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าไม่ใส่ ทำไมต้องใส่ไปก่อนมันฝรั่ง เดี๋ยวมันจะไปติดที่เส้นมันฝรั่ง เราก็ผสมในนี้ก่อน ใส่ต้นหอมได้ไหมใส่ได้ นี่นะคะ เราก็ใส่ลงไปแบบนี้ ผัดให้สุกสัก 80% ก็พอค่ะ ผัดไปสักแป๊บเดียวอะบอกเลย ให้เส้นเขาแบบกึ่งใสๆอะค่ะ แล้วก็เป็นไตข้างในจบ ใครที่ซื้อกระทะไปแล้วนะคะ จะได้แถมแบบบางล็อตนะ บางล็อตมีนาจะมีแถมไปให้บางล็อตไม่มี ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่ามันอยู่ที่ว่าของมีหรือของไม่มี ตัวนี้บางคนถามตัวเล็กเนี่ยเอามาทำอะไรคะ เนี่ยค่ะ ผัดก็ได้ เอาไปปาดไอ้นี่ก็ได้ ปาดซอส ปาดครีมก็ได้ แต่เวลาเราผัดเนี่ย อยากคาไว้แบบนี้ ผัดแล้วก็คาอย่างเงี้ย ไม่คานะคะ ต้องเอาออกมาไว้ข้างนอกเลย เพราะว่าซิลิโคนก็คือซิลิโคน ถามว่าทนร้อนได้ไหม ทนร้อนได้ แต่เขาก็มีจุดของเขา เนี่ย ผัดไปสักพักเราจะรู้ค่ะ เขาจะเริ่มเหนียวขึ้น เดี๋ยวเราผัดนะคะ ผัดสุก 80% แล้วเราปิดแก๊สทิ้งไว้ให้เขาเย็นได้เลย หรือว่าอุ่นๆก็ได้ อีกไส้หนึ่งนะคะ จะเป็นชีส ตัวนี้จะเป็นเชดดาร์ชีสหรือมอสซาเรลล่าก็ได้ แล้วก็จะมีเฟต้าชีส เพราะว่ามันเหลืออยู่หน่อยนึงอะใส่ผสมกันไปเลยค่ะ ใช้ชีสที่เราชอบได้เลยนะ มันจะได้ไม่เสีย ทำอย่างนี้นะคะ ขออนุญาตใช้มือนะ บอกเลยว่ามีนาทำกินเองล้างมือแล้วนะคะ อ่ะ อย่างนี้นะคะ เราจะมี2ไส้ มีไส้นี้กับไส้มันฝรั่ง คราวนี้เราจะมาผสมนะคะ น้ำมันเศษ1/4ถ้วยตวง แล้วก็น้ำเศษ1/4ถ้วยตวง แบบนี้ คน ได้ซอสแล้วนะ ตัวนี้ค่ะ เป็นแผ่นยุฟค่าของตุรกี ถ้าใครอยู่ตุรกีใช้แผ่นยุฟค่า ถ้าใครอยู่ไทยใช้แผ่นแป้งปอเปี๊ยะนะคะ ถ้าเป็นแบบกลมแบบนี้เอามาต่อกัน มาต่อกันแบบนี้ นะคะ มาเดี๋ยวมีนาแกะให้ดู ตัวนี้มันจะเป็นแผ่นใหญ่ เราก็เอาน้ำมันเนี่ยค่ะ ที่ผสมน้ำทาลงไปให้ทั่วแผ่น ทาไปครึ่งแผ่นเสร็จแล้วเราก็พับ พับนะคะ แล้วเราก็ตัด3บอกแล้วนะ ถ้าเมืองไทย ถ้าเป็นแผ่นเล็ก เอามาต่อกันแบบนี้ นะคะ แล้วก็ทา แล้วก็ปิด นะ แบบนี้นะคะ ทาค่ะ เราจะใส่ไส้นะคะ ใส่ไปเยอะๆ ม้วนค่ะ ม้วนแบบนี้แล้วก็ ม้วนเป็นกลมๆ แบบนี้ แค่นี้เอง ใครจะใช้ชั้นเดียวก็ได้ค่ะแต่วันนี้มีนาใช้2ชั้น เนี่ย นี่นะคะ เดี๋ยวจะทำแบบชั้นเดียวให้ดู เดี๋ยวเรามาเตรียมน้ำราดกันนะคะ น้ำเปล่าค่ะ1ถ้วยตวง น้ำมันพืช เศษ1/4 เกลือค่ะเล็กน้อย ครึ่งช้อนชาก็ได้1ช้อนชาก็ได้และ โซดา ครึ่งถ้วยตวง เรียบร้อย คนทุกอย่างเข้ากัน เทค่ะ ไม่ต้องกลัวเขาทำกันทั้งประเทศ เทแบบนี้ เดี๋ยวเราหาอะไรคลุมไว้นะคะก็คือถุงพลาสติกก็ได้คลุมไว้แล้วเราเอาไปแช่ตู้เย็น1คืนหรือแบบมีนาไม่แช่1คืนเพราะมีนาจะอบตอนเย็นมีนาจะเอาไปแช่ช่องฟรีซ1ชั่วโมงค่ะเดี๋ยวเราไปแช่ช่องฟรีซ1ชั่วโมงนะคะ หาอะไรปิดไว้ด้วยนะ แช่ตู้เย็นมาแล้วนะคะ1ชั่วโมง อย่างนี้นะเสร็จแล้วเราก็จะกลับด้านค่ะ อุ่นเตาอบแล้วนะคะตอนนี้ที่ไฟ180 องศาไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมก่อนล่วงหน้าแล้วประมาณ5นาที เสร็จแล้วนะคะเราจะทาไข่แดง ไม่ผสมนมเลยเอาไข่ทั้งฟองเนี่ยแหละค่ะมาตีแล้วก็ทา แล้วเราจะไปอบนะคะที่ไฟ180 องศาไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจนเขาเหลืองเลยค่ะ ถามว่าน้ำถ้าเยอะเกินทิ้งได้ไหมน้ำเยอะเกินเททิ้งได้เลยนะคะสมมุติว่ามันเจิ่งมากกว่ามีนาของมีนามันไม่เจิ่งแล้วอะมันเหลือนิดเดียว ถามทำมาแล้วอบเช้าได้ไหมทำแล้วอบเช้าได้นะ หรือว่าอบแล้วเอามาอุ่นเช้าก็ได้ค่ะอุ่นยังไงเปิดเตาอบไฟอ่อนๆ ตัวนี้นะคะเวลาอบนะเราต้องสีแบบ เข้มๆไข่หน่อยเพราะฉะนั้นไข่จะไม่ผสมเลยนะคะไม่ผสมน้ำไม่ผสมนมอะไรเลยนะคะเดี๋ยวเราไปอบนะคะที่ไฟ180 องศาไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มือมีนาเปิดแป้ง นี่ค่ะ มือมีนาเปิดแป้งขอโทษนะคะเสร็จแล้วนะบอกเลยว่าอร่อยมาก พอฉีกออกมาเขาก็จะนุ่มๆแบบนี้ค่ะคนตุรกีเนี่ยเขาเรียกว่ากุนบัวเล็กก็คือ รูปทรงเขาจะคล้ายๆ ดอกไม้ ตัวที่เป็นชีสนะคะจะกรอบกว่า เพราะว่าชีสเขาแห้งไงถ้าเป็นไส้เปียกเขาจะไม่กรอบเห็นไหมคะ อันนี้มันเย็นตัวลงแล้วชีสมันเลยไม่ยืด มันอร่อย มีนาการันตี ลองทำดูค่ะ